สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน ผสมวิตามิน A C E กลิ่นสตรอเบอรี่ตราเฟสโดส Press and Shake นี่นะครับ กล่องสีชมพูแบบนี้นะครับ น้ำหนักสุทธิ สามจุดห้า กรัม ซื้อมาในราคา สิบห้า บาท ซื้อในเซเว่นนะครับบริเวณข้างตู้แช่เครื่องดื่มนะครับ ในกล่องนี้นะครับ จะบรรจุฝาโดสบรรจุผงชงปริมาณหนึ่งโดส ส่วนประกอบภายในโดสนะครับ คอลลาเจน สองพัน มิลลิกรัม วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E และวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ ผลิตโดยบริษัท จี อี เดน จำกัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ เครื่องดื่มคอลลาเจนแบบนี้นะครับ ชงง่ายๆในน้ำเย็นนะครับ หรือชงกับเครื่องดื่มอื่นๆก็ได้นะครับ วันนี้จะชงให้ดูสองแบบเลยครับ แบบน้ำเย็นและแบบผสมซีวิตนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ แบบผสมน้ำเย็นนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดฝาน้ำดื่มออกนะครับฝาโดสนี้ก็จะเป็นแทนฝาเมื่อกี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดฝาลงนะครับ ผงลงแล้วนะครับ คราวนี้ก็เขย่านะครับ เขย่าประมาณหนึ่งนาทีนะครับเสร็จแล้วนะครับ แบบผสมน้ำเย็นครับ ต่อไปแบบที่สองนะครับ ผสมซีวิตเลมอนมะนาว ซีวิตหนึ่งขวด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร เป็นสูตรเร่งขาวคูณสองนะครับคราวนี้ดูชัดๆนะครับ ผงข้างในนะครับ โอ้ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ สีสวยด้วยนะครับ วิธีทานนะครับ ดื่มวันละหนึ่งฝาเฟสโดสก่อนนอน หรือเวลาไหนก็ได้ที่ต้องการนะครับ ประโยชน์และข้อดีของคอลลาเจนผสมวิตามิน A C E วิตามิน A ช่วยในการมองเห็นป้องกันโรคทางสายตา วิตามิน C ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และลดริ้วรอยชะลอวัย วิตามิน E ช่วยชะลอการเสื่อมสมรรถภาพทางเซลล์ ลดอาการเหน็บชา ข้อควรระวังนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน ผสมวิตามิน A C E กล่องสีชมพูนะครับ ทานแล้วผิวขาว ผิวขาวกระจ่างใส โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ